แล้วนี่คือ map ที่เราจะไปเล่นกันวันนี้ เอ้ยเอ็มเป็นใครวะ ออกไป เอาใหม่เอาใหม่ นี่คือญี่ปุ่น มั้งนะ นี่ไงไอ้บอสสามตาแถมจมูกมันเป็นรูด้วย เฮ้ยทำไมมันขึ้นมันบัง อันนี้ใช่ไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่าครับ ไม่เขิน อ้าว เอาว่าเข้าผิดเกมนะ นี่ใต้น้ำนะ อันนี้จะเป็นบ้านสับปะรดนะ แล้วก็ เอออะไรสั่น อืมอ๋อผมเห็นแล้ว อ๋อรู้แล้ว มันเป็นหลักการหลบไฟ แรงบันดาลใจต้องมาจาก Home Sweet Home แน่ๆ ตอนนี้กำลังหนีผีเป็ดเฮ้ยนี่ตะเกียงใครเนี่ยโคตรสว่างเลย ตอนนี้เข้าประตูบ้านมาแล้ว เอามองแทบไม่เห็นเลยอ่ะแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยน skin ตะเกียงกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวดีนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เชื่อไหมว่ามีคนโมโหหิวอยู่ข้างหน้า
เออใช่
นั่นไง ตัวดำมากเลย เดี๋ยวเดินไปเอง อุ้ยโดนกิน <laughs> เอาว่ามันบั๊กไปแล้ว เชื่อมดิ นี่มัน Little Nightmare ภูมิ
อ่ะเออ Little Nightmare
เดี๋ยวลองลุกกลางห้องนี่ภูมิ
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยมันจมดินเหลือแต่หัวเมื่อกี้ เดี๋ยวรอปีภูมาดีกว่า เดี๋ยวไปรออีกฝั่งหนึ่งเฮ้ย
มึงนึกว่ามึงเท่หรือไง
เฮ้ย
ชิบหายหมดแล้ว
เปลี่ยน skin ก่อน ไม่มีหลายตัวจังวะ งานวันเกิดเหรอ เฮ้ย รู้สึกว่าตะเกียงไม่สว่าง เอาดีตะเกียงตะเกียงเขียว ว้าว แมงกะพรุน อยากเจอปลาหมึกยักษ์ โอ้
ฮัลโหล มันต้องการเนื้อ
ใส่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  ตอนนี้ภารกิจเราอยู่ในเกณฑ์ที่ <laughs> อ่า เชิญกินครับ ครัวเราเสิร์ฟมาจากฮังเกอร์ โอ้ยยังไม่เห็นผีเลย ผิดหวังจริง เห็นแค่เป็นเงาดำๆอ่ะ อ่ะ กิน <laughs> เอาว่าทางตรงอย่างนี้มันก็ต้อง อ่ะนะ เดี๋ยวขอลองดูสักหน่อย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ดักหน้าก็ดักหนัง อมขอเดา ใครอ่ะ โอ้
โอ้
ความตายอะผม
ต้องวิ่งแล้วแหละ เมื่อกี้อมเกือบตายเพราะว่ามันติดกล่องในตอนเพิ่งเกิด
อุ้ย
ไอ้พวกกะโหลกนี่มัน โอ้ เห็นตะเกียงแล้วนะเห็นตะเกียงด้วยอ่ะ เอ้าอมตาย เกม The Mimic เนี่ยไม่ต้องหาเนื้อเรื่องหรอก มันอะไรไม่รู้ เย่ มาอันนี้ผมเล่น The Mimic จบแล้ว อันนี้ก็จบแล้ว เนี่ยเข้าเนี่ยจบเลยคอยดู ว้าว โอ้ปลาวานเพราะว่าเขาจงใจทำฉากเนี่ยมาเป็นปีเพื่อให้เราอลังการกับปลาวานที่มันเป็นกระดูก แต่บอกเลยนะไอ้ปลาเนี่ยมันเหมือนขนมอะ ผมโยกเลย ตอนนี้เหมือนอยู่ในปราสาทไร้ขอบเขตเลยวู้ นี่ครับทุกคนอันนี้คือเกม The Mimic จริงๆแต่รู้สึกเหมือนเล่นผิดเกมยังไงไม่รู้อะ เหมือนเล่นเกม Little Nightmare แล้วก็ผสมกับ BioShock ภูมิ
เออ BioShock
โอ้ยอันนี้กำลังแช่แข็งเมกะทอนอยู่ อุ้ยเอาได้ยินเสียงภูมิ เสียงกระดึบอะมี puzzle แล้ว
สี่สี่อ้าววันนี้อะไรนะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
หน้าที่นี้ผมว่าภูมิคงต้องจัดการละ อุ้ยไอพวกนี้อีกแล้ว แล้วก็ทีโพสคอยดู <laughs> ผมจะให้เพื่อนจัดการ <laughs> ตอนที่ผมเล่น Apeirophobia ผมก็ไม่ทำนะ puzzle อะผมยืนผมยืนให้เพื่อนทำเลย
อันนี้ต้องเป็นห้า
ตอบให้ตอบคำถามอ่ะลองตอบดิ
เอ่ออันนั้นมันอันนั้นมันเท่าไหร่วะหกปะ
หก
ตีเนี่ย
สี่
อันนี้สี่
โอ้เปิดได้เยี่ยม
อ๋อเดิน
เดี๋ยวไม่พูดเลย
ก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้
เอาจะสไลด์เข้าเลยไม่รู้ปั้นหมาสองตัว ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้มีตัวนั่งอยู่เอ้ย ฮะฮะฮะวอกเหรอวอกเหรอเฮ้ยเอาขอทำไข่เอาขอทำไข่นกกระทาเอานี่ไม่ใช่ไข่นกกระทาดีหว่า
ไม่มีดอยู่ไหนอะมีดอะ
เพราะทำไมใส่มาม่าลงไปไม่ได้อ่ะเอ็งไม่กินเหรอ โยนทิ้งไม่
อ้า
มันหิวกูอ่ะ
กูจะทำให้ทุกคนหิวกู
ใครก็จัดการเลย
รอบนี้เป็นเชฟผู้มีประสบการณ์เอาเตรียมหม้อไว้ล่วงหน้าบอกเลยว่าระดับ
เออ
MasterChef คนทำนอนยิ้มคนกินนอนชักอย่างนี้แกต้องโดนอุ้ย อุ้ยดูดูทำตัวดิ
กูทำอาหารให้
ทำกับข้าวให้ยังไม่พออีกเหรอเออ
สงสัยทำไม่อร่อยมั้ง
ขนาดนั้นเลย
เพราะว่าใส่เพลงซิกตอนกำลังวิ่งหนีดีกว่า เย้
เอ้ยใครวะนั่นอ่ะ
ไหนเดี๋ยวก็รู้ อุ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยนี่มันโกโกวาไอ้โกโกวา <laughs> อยากเห็นหน้ามันสวัสดีขอดูหน้าใกล้หน่อยโอ้ไปไม่ได้โฮมิ โอ้ยอินนี่ไอคนติดโกโกวา แล้วปีนบันไดอ่ะอ๋อ เอาแล้วภูมิตายรีบรีบรีบขึ้นไปก่อนภูมิอาจจะ warp ก็ได้โอ้ยตกลงไปเอาน่าจะสิ้น
อีกหลังเลย
อ้าว
ตินอ้าว
น่าจะภูมิสิ้นละ
เอ้า เอาเอาคุณนึกว่าให้โดด
อุ้ยต้องนิ่งใช่ไหมอ๋อนี่ไงเจอละ ขอดูหน้าหน่อยอุ้ย ผมไม่ค่อยชอบทำ puzzle วันนี้เลยอ่ะมันทำให้โอต้องเงียบอ่ะ มีผู้บังเมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> เข้าไปเลยว้าวกลับมาอยู่ในใต้น้ำอีกแล้ว อุ้ยเสียงอะไรอ่ะขอดูหน้าตาตัวที่มันพูดหน่อยอ๋อเจอแล้ว เฮ้ย คนตรงนั้นน่ะ ใช่เพื่อนใหม่ของหนูเปล่า อยากเล่นซ่อนแอบอ่ะ
เขาบอกให้เล่นซ่อนแอบอ่ะ
มดฉี่ที่แม่มันจะหาเจอ
อ่ะมากกว่าที่แม่มันจะเจอเรา
เอาเพื่อนเล่นมันตอนไหน
เวลาอยู่ในระยะมันจะขึ้นเป็น
ใช่ใช่ห้ามซ่อนใน
มันจะเต็มเต็มจอเลย
โอ้ยแม่ครับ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 
พุ่มหญ้า
ในนี้อาจจะมีเด็กนั่นอยู่ก็ได้มืดขนาดนี้เด็กคนนี้คงต้องโดนอมเปิด เปิดภาพโล อมปรับภาพโลแล้วอมบอกเลยไอ้พวกเด็กนี่ทำไมคนถึงอยากดู The Mimic กันนะ
เฮ้ยคุณแม่บุญวอล์ก
ผมว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ยแหละไอ้เด็กนั่นเอ้ยเจอแล้วไอ้หนูอ่ะเอ้ย อะไรเล่นอย่างนี้ได้ไงอ่ะน้องอย่างนี้ต้องหนึ่งหนึ่ง Free Fire กันเฮ้ยเจอเด็กแล้วเจอเด็กแล้วไหนวิ่งมาหนึ่งหนึ่ง Free Fire กันต่อไอ้กะ เจอประตูแล้วก็ฝากเข้าให้ด้วยนะเอาจะจะได้ warp อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไอ้ Slender Man มูมี่หากระดาษโอ้เป็นลายเส้นที่ดี ผมมีต้องหาท็อปปิ้งคัสตาร์ดให้เจอนะทั้งสิบเอ็ดอัน
อะไรนะมันสนุกเว้ย
อ่าโอ้ย
แชะ แชะแชะแชะเอาหันมามองกดตีนอ่ะ
โอ้ยอ้าว
โอมตายเหรอ
ที่ตรงโน้น
ไม่ได้ตายเกมมัน warp ดูเหมือนว่าคุณจะชนะนะตัวนี้ชื่อปอนปอน
เอ้ยอะไรอ่ะ
เข้ามาในตัวของปนปน
มันปนปนได้ปนปน คือ
โอเคปอนปอนอ๋อพามาส่งถึงที่เลยเอ้ยเอ้ยลอยลอย เฮ้ย ย่าตอนนี้เรากลายเป็นโจรสลัดแล้ว เอ้าผมเคยเจอมันใน chapter หนึ่งผมจำมันได้ ไททันของแกมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแกได้ลิ้มรสของชาวมาเลย
ปืนใหญ่ไม่ไหม้กับตันน้ำรั่วด้วย
ก็ไม่ต้องใช้ปล่อยไป
อันนี้แน่นอนรู้เลย
ตายตายมันตาย
ตายซะตายซะ
มันไม่เลิกยิงอ่ะเกมมันบั๊กอ่ะ
เออเออตายตายกูตาย
เออสาวเลยโอ้คุณ
ตาย
เออ
สวย
อ่าเรียบร้อย
ชนะละ
แล้วดูมันลอยเลยอ่ะตายแบบไม่หลับตาด้วยโคตรกากเลย
อ้าจมอ่ะ
แบ็กแมนอูลับจบยังจบยังเออเล่นคุ้มแล้วไอ้นี่ไง เออเฮ้ยมาแล้วมาแล้วผมไม่พูดแล้วเข้า cutscene นั่งเงียบดีกว่า
お前はこの物語のヒーローと思っていたのか、兄貴。
อันนี้ยี่
อานิกิ
笑わせるな。
อันนี้กี้ yes
俺の仇を討つつもりで探偵になったのか。
brother.
เหมือนดูอนิเมะเลยโฮวิ <laughs> เฮ้ยมันฟักหัว ใจเราออกมาแล้วก็เอามาให้ดู กลายเป็นศึกมหาเวท เฮ้ยแล้วเราไม่ตายด้วยจริงด้วยเรามีนี่ในตัวปะเนี่ย
เหมือนกูกำลังดูทรานส์ฟอร์เมอร์ห้าที่ production สวยแต่ในเรื่องมันมั่ว
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะหักคะแนนหนึ่งคะแนนเพราะไอ้นั่นแม่งทีโพสทั้งเกม